สวัสดีครับผมก็มาเจอกับผมกูบอยในช่อง TheMr.Iseeyou นี้เราอยู่กันหน้าเว็บ yulgang ยุทธภพครบสลึงกันแล้ว patch ประจำสัปดาห์ต้อนรับฮาโลวีนใช่ไหม เฮ้ยประดับเซียนเจ็ดเห็นแวบแวบ เฮ้ยอลังว่ะ นะครับผมเดี๋ยวเรามาพูดถึงเอ่อ กล่องสมบัติวันบันก่อนกล่องสมบัติวันบันดูได้ตอนเที่ยงป่ะโอเคดูได้ตอนเที่ยงดูได้ตอนเที่ยงค่อยดู ค่อยดูก่อนนะก็มีท้าทายบอส บอสโฮซิก โฮซิกมาอีกแล้วเหรอพี่เสือฮะ โอเค นี่บอสโฮซิก มันจะสุ่มประดับเดี๋ยวนะอาวุธยุทธภัณฑ์ตั้งแต่หนึ่งร้อยสิบถึงหนึ่งร้อยเจ็ดสิบเลยนะครับพิเศษ drop item ก็คือเป็น เอ่อตุ้มหูเซียนหนึ่งยันเซียนสาม โอ้โห ตีเข้าทีละหนึ่งไม่มีบอทลงโทษครับนะครับ กรณีตัวละครที่ตุยจากบอสนะฮะจะไม่ได้รับ ติดโทษนะครับส่วนของค่าประสบการณ์เด้อ นะครับ เกิดทุกสองชั่วโมงนะครับ ถ้าหายไปดื้อๆไม่ drop นะครับ ต่อมาฮาโลวีนล่าวิญญาณรับ item ล่าวิญญาณอัพรับ item นี่มันก็มี อันนี้พื้นที่สังหารพื้นที่ พี เค ใช่ไหม พี วี พี เท่านั้นนะครับ เก็บสะสม item นะครับผมเพื่อ รับดวงวิญญาณ ดังต่อไปนี้ กรณีที่ผู้เล่นกบเก็บดวงวิญญาณเกี้ยวกราดได้นะครับก็แจ้ง แจ้งปัญหามายังตรวจสอบ วันเวลาย้อนหลังในนั้นๆได้โอเคเพื่อรับรางวัลเนาะ ก็ หนึ่งถึงสาม คนรับไอเทมกันไป ต่อมาอันนี้คือกิจกรรมบ่อยๆนะไอเทมนี้ กิจกรรม monster ฟักทองฟักทองนี้ก็คือไม่ได้ตีบอสตามเมืองใช่ไหม เออ เออตัดปัญหาครับตัดปัญหา กำจัด monster level ใกล้เคียงกับตัวเองจบเลยเออ แบบธรรมดาและแบบ เอส พี เฮ้ยคุมจะต่างกัน เฮ้ย ธรรมดาจะได้คุมนี้ใช่ไหม แต่อย่าไปหวังเรื่องคุมเลยครับผมหวังเรื่องพวก พวกยากดดีกว่าอืม แล้วแบบ เอส พี ก็จะได้แบบคุมอีกคลุมหนึ่งเออได้อยู่นะอืม มีความแตกต่างนะครับ เนี่ยคือทำ quest กัน จนค่าอะไรเงินความดีหมดแล้วเนี่ย ก็คือยังไม่ได้ของที่แบบดีๆเลยนะ <laughs> เออ ต่อมา เดี๋ยวนะอะไรต่อ พยัคฆ์คลั่งมาด้วย โอเค พยัคฆ์คลั่งพิชิตคำรามนะครับผม ก็โดยปกตินะครับจะกำจัด monster แบบ ห้าร้อย ชิ้นใช่ไหม แบบธรรมดาและแบบ เอส พี ห้าร้อย ชิ้นธรรมดาจะได้ หนึ่งแสน แต่ถ้ากดยันโยได้ ห้าแสน ธรรมดาถ้า ถ้า ถ้าเป็นการกด เอ่อ ถ้าเป็นแบบ quest เอส พี นะครับผม เอ่อ ส่ง ส่งจะได้ ห้าแสน ใช่ไหม แต่ถ้ากดยันโยได้ สองล้าน เออ เอาเรื่องครับ เสียเงิน ยี่สิบ เอ็ม นะ เนี่ย ยี่สิบ เอ็ม แลกกับ ห้าแสน ถ้ากดยันโยได้ สองล้าน แต่แบบฟรีไม่เสียอะไรนะครับ ต่อมา Daily Login รอบนี้ได้อะไรบ้างลูก กดไม่ได้ ปักเหรอ โอเค กดได้แล้ว เอา กดอะไรไป เออ นี่ อยู่นี่ เออ กดอะไรไปฮะ นี่ กดไม่ได้วะ โอเค ยังมาไม่ทัน ก็ไม่เป็นไร นะครับผมต่อมากิจกรรมสร้างตัวละครใหม่รับกล่องเลเวล เฮ้ย นี่เลยครับ กล่องจอมยุทธเริ่มต้นนะครับ เดิน minimap ได้ อันนี้ใช้หลังสุด map แรกๆเราเดินได้ปกติเขาใช้ช่วงหลัง นี่ ก็คือช่วงวันแรกก็คือถึง เจ็ดสิบ ถึง แปดสิบ อะนะ คืนแรก ถึง แปดสิบ ก็อีกวันหนึ่งก็ ช่วงเลเวลร้อยนะครับผม น่าจะอยู่ป่าแดนใต้ค่อยใช้ นะครับ วางแผนดีๆการใช้ไอเทม ต่อ อ้าว โทษทีเมื่อกี้กดผิด เมื่อกี้ไปในไอเทมอะไรต่อแล้ว พระเอก พระเอกสัปดาห์นี้ เดี๋ยวมือใหม่ มือใหม่แล้ว พระเอกสัปดาห์นี้ก่อน พระเอกสัปดาห์นี้อาชีพอะไรอ่ะ อาชีพดาบ โอ้โห มีในตี้ว่ะ อาชีพดาบมีในตี้ว่ะ buff ห้าสิบเปอร์ แล้วก็มี buff ปาร์ตี้สองถึงเก้า ห้าสิบเปอร์ เอ้า ไปอีกอาทิตย์หนึ่ง กะจะไม่เวลแล้วเนี่ย ได้เวลอีกอาทิตย์หนึ่งเพราะว่ามีอาชีพดาบในตี้ แล้วก็มี buff ปาร์ตี้อีกห้าสิบเปอร์อีกหนึ่งอาทิตย์ เออ เวล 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 เวลอีกแล้ว เออ มันหลอกให้กูเวลอีกแล้ว Special Shop อืม เดี๋ยวนะ สร้อยคอมังกร กับสัตว์เทวะ แลกเปลี่ยนไม่ได้นะครับ สร้อยมังกรทองมาใหม่ อีกรอบ แล้วก็สัตว์เทวะหมิงหมิง ความแตกต่างเดี๋ยวดูนะครับ อ๋อ ราคาต่างกัน บัฟมัน มันเลยต่างกันเรื่อง เรื่องแบบส่วนเสริมมา โอเค เข้าใจได้ งบน้อยก็อันบน ถ้างบเยอะก็อันล่าง <laughs> จบตรงนั้น แค่นั้นพอ นะฮะ จำหน่ายเทมอันนี้ดูได้ตอนเที่ยงแน่เลย อันนี้คลุมใหม่เหรอ เออ มันดูสวยหรือเปล่า ขอไม่คอมเมนต์กันแล้วกัน รู้สึกเฉยๆ ไอเทมเก้าบาทประจำเดือนมันก็เหมือนเดิมแหละ เหมือนทุกเดือน เก้าบาทเหมือนทุกเดือน ใช้คำว่าเหมือนทุกเดือนได้ไหม ใช่ไหม ก็เมีย ทันวูฮอนนะครับผม สนับสนุนออนบันนะครับ ลายเขียว ป้ายยุทธภพ คุมจิตนะครับ เอ่อ ทลายภพ ไร้มนทินเนี่ย เก้าบาท กรณีที่ซื้อครบเซตมันจะได้เซตเริ่มต้นไอ้นั่นอะ ไอ้ที่ผ่านบรรลุไง แคสอะ เออ ต่อมามูนไลท์ มูนไลท์หมดวันที่เก้าเหรอ กิจกรรมกระต่ายยังไม่หมด อ๋อ โอเค สุ่มก็ไม่เห็นได้เลยอะ กิจกรรมกระต่ายยังไม่หมดนะครับ สัตว์เทวะกระต่ายก็ยืดไปถึงวันที่เก้า โอเคได้อยู่ ก็คืออัปเดตคือประดับเซียนเจ็ดอ่า สุขาวดีเซียนเจ็ดใช่ไหม ชุดคลุม วาย จี ที ซี นะครับ สองพันยี่สิบห้า นะครับ ฉายาด้วยนะครับ ทีมงอนบันเป็นกลางคืนนะครับ และ บี จี เอ็ม นะครับ เป็นฮาโลวีน เสียงเป็นฮาโลวีนด้วย ใช่ไหม หรือเปล่า ธีม เอ่อ อีกอย่างหนึ่งก็คือสิ่งที่ลบไปก็คือ เอ่อ สร้อยคอแสงจันทร์ ตกลงลบหรือไม่ลบ เห็น quest มา เห็นยืดภารกิจ แต่ลบไอเทมหมายความว่ายังไงวะ ฮะ มึงตกลงกันก่อนดิ เออ ไอ ไอทีมงานมึงตกลงกันก่อน ภารกิจมันยังมีอีกสัปดาห์หนึ่ง แต่มึงลบไอเทมเนี่ย สร้อยคอแสงจันทร์ สร้อยคอแสงจันทร์พิเศษ ชิ้นส่วนก็ลบออก ขนนกก็ลบออก ตัวทองคำ ของประมุขก็ลบออกนะครับ วาย จี Challenge ก็ลบออก สร้อยคอมังกรทองก็ลบออก มันหมายความว่ายังไงวะ อ้าวกิจกรรมที่สิ้นสุดก็คือกิ่งท้อประดับเซียนใช่ไหม ก็คลังไอเทมพิเศษที่เท่าพยากรณ์ใช่ไหม Golden Pig นะครับหมูทองนำโชคนะครับ Screenshot นะครับคฤหาสน์แห่งความท้าทาย Daily Login ยี่สิบแปด วัน Level Level Up Level Fun นะครับผม สร้างตัวละครใหม่ ผู้เล่นใหม่ ผู้เล่นเก่านะครับ กิจกรรมตามล่าตราประทับนะครับ ธรรมะธรรมนะครับ เอ่อ September นะครับ Party Buff นะฮะห้าสิบเปอร์ใช้พิตามสี่เวลา อ่าคูณ เอ็กซ์ พี เต็มกลางเดือน เออ เต็มทั้งเดือนอะไรว่าไป Deal of the Month นะครับ จำหน่ายที่สุดคุ้มประจำเดือนนะ Special Yulgang Day เออคาใจข้างบนเนี่ยตกลงกันหรือยังวะ โอเค ไม่เป็นไร นะผมก็สำหรับ patch นี้ก็มีอะไรดึงดูดก็ประดับเซียนเจ็ดเนาะตกลงยังไม่ได้เห็นประดับเซียนเจ็ดหน้าตา เดี๋ยวนะครับ ดูชัดๆก่อนดิ เออ ประดับเซียนเจ็ดที่อัปเดตมา ดูมีอะไรวะ แสงวิบวับวิงวังมุงมิงกระลุงกระลิงโอ้โหประดับเซียนเจ็ดแม่งป้องกันอย่างเยอะนะเพิ่มหลบหลีกเก้าสิบรุนแรง โจมตีร้อยยี่สิบนะฮะผมสร้อยหลบวิชาบวกห้านะครับ ถ้าไปตีบวกไปมันทะลุทะลวงขนาดไหนวะสร้อยเนี่ย ล่อไว้ป้องกันสองร้อยกว่าแน่เลย แค่ตีบวกน้อยๆนะ ตุ้มหูนะครับ วิชาสิบแปดเปอร์ปานสี่ครับ รุนแรงในการโจมตีอีกแปดสิบ สายทลายก็ปานสี่เพิ่มความแม่นนะ เพิ่มค่าชีวิตสี่ร้อยอื้อหือเพิ่มความรุนแรงอีกแปดสิบนะส่วนส่วนต่างก็คือ แม่นกับวินะครับผมและค่าชีวิตมันจะต่างกันอยู่นิดนึง แสดงว่าภาษีอยู่ที่ปีศาจดีกว่านะไอ้นู้นมันคิดเป็นเปอร์เซ็นต์เว้ย แล้วก็ส่วนต่างแค่สี่สิบเองค่าชีวิตนะ ไม่ค่อยยั่วยวน <laughs> เออแต่ถ้าใส่ไว้พลางๆไว้เท่อะได้ ถูกต้องป่ะดีกว่าไม่มี เออ อือหือแหวนนี่อย่างเดือดนะ โจมตีวิชา ยี่สิบเจ็ด เปอร์ โจมตีปกติบวกไป ร้อยสิบ นะ เพิ่มความรุนแรงอีก ร้อยสามสิบ นะ ความแม่นวิชาอีกบวกเจ็ด โอ้โห ปีศาจเนี่ยมันดูเดือดจริงๆ โอ้โห ใครมีได้ครอบครองนี่หวานเจี๊ยบ วิธีคือหาได้จากการแข่งขัน วาย จี ที ซี นะครับ แสดงว่าเขา add item เข้าเข้ากับผู้ชนะใช่ไหม เดือด เดือดครับ ก็ประมาณนั้นแหละ โอเคสำหรับคลิปนี้เราก็จบท้ายด้วยประดับเซียนเจ็ดกันไปเลย บ๊ายบาย ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้า ขอบคุณทุกคนที่กดติดตามกด subscribe กดไลค์เป็นกำลังใจครับผม ไปแล้ว บ๊ายบาย